โอเคครับก็สวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
สวัสดีครับกับรายการ Startup Guru นะครับกับผมเอกบุรุเอโต
สวัสดีครับ สตาร์ทอัพกูรูนะฮะ ผมกุลุนรินทร์ครับ
นะครับไม่ได้คู่กันนานแล้ว
นานนานนานครับ
นะครับภารกิจเราไม่ตรงกันสักที
ไม่ตรงกันครับผม
นะครับนะก็วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ มาไลฟ์คู่กันนะครับก็
ครับผม
เช่นเคยนะครับ ที่ย้ำกันทุกไลฟ์นะครับ ก็ยังเป็นสาระดีๆนะครับ อาจจะใช้สำหรับ ซื้อรถเรา
ครับ
นะหรือว่าเอาไว้เป็นความรู้แนวทางนะครับ
แนวทาง ครับผม
ในการตัดสินใจ
ครับผม
นะไม่จำเป็นว่า ลูกค้านะครับจะต้อง เลือกในสิ่งที่เราป้อนให้ทั้งหมดนะครับนี่เอาไว้เป็นแนวทาง
ใช่ วันนี้เราก็มาแนะนำเกี่ยวกับแนวคิดข้อคิดเล็กๆน้อยๆเพื่อไปช่วยในการประกอบการตัดสินใจของท่าน
แนวคิด นะวันนี้มีคอนเทนต์ นี่ฮะวันนี้เราจะเป็นคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าให้เหมาะกับงานของท่านนะครับมา
นะครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
คอนเทนต์ของเราวันนี้คือ
3 ข้อควรคำนึงก่อนลงทุนซื้อรถโฟล์คลิฟต์นี่
3 ข้อ นี่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วในโลกนี้ผม
ครับผมเราย่อมาเหลือ 3 ข้อ
ย่อมาเหลือ 3 อัน
ครับผม
นะฮะ แบบงวดเลย
นวดเลยเอาแบบ
นะวันนี้แบบงวดเลย
เนื้อเลยแบบแทบจะเป็นแห้งเลย
นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่บรรยากาศนะครับ
ฮะ
ที่บริษัทซับทวีเอนจิเนียริ่งนะครับ
ครับผม
เป็นสำนักงานใหญ่นะครับ แห่งแรก
ครับ
นะครับ ในเมืองไทยเลยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็จะมีสาขาทั้งสาขาเส้นพิษณุโลกนะครับ แล้วก็สาขาภาคอีสานนะครับนะ
ครับ ที่อำเภอชุมแพ
อำเภอชุมแพนะครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็วันนี้เรามีคำถามให้ร่วมสนุกเช่นเคย
ครับ
รู้สึกคำถามพี่นรินทร์ตั้งนี่จะลึกซึ้งมากเลยนะผมบอกให้
คำถาม ของเราวันนี้นะฮะ
โชว์ เราจัดตั้ง
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เขาแก้อันนี้ผมไม่ได้ตั้ง อันนี้เขาแก้
<laughs> โอเคไม่เป็นไรนะ
อันนี้เขาแก้
คำถามที่เขาให้มาวันนี้คือ
ก็คือว่ารถแชมป์เนี่ยเริ่มประกอบธุรกิจพศอะไร
นะพศ
มันจะยาก
นะฮะ
เอางี้ดีกว่าผมเอาแบบว่า เอาไงเดีย
ให้เลือกสองอันอ่ะ
ไม่ให้เลือก2ช้อยแล้วกัน
ใครตามใครทายถูกใครทายถูกมาดีกว่า
เนาะ ครับ
ระหว่าง
ข้อ A นะครับ
ตรงนั้น
2498
โอ้โหก็กี่ปีนะ
2498 ก็ 65 67
2 4 67ปี
ครับ แล้วก็ข้อ B
โห
2499โอ้โหเนี่ยยุคนั้น
โอ้โหไง 65 ปี
แดงใบเล่
นะ
อันธพาลครองเมือง นะครับ
ครับ
2498กับ2499นะครับ
66กับ67 ปีอ่ะนะแต่ให้เลือกข้อ
ครับผมก็เรียกว่า
A ข้อ
นานทั้งคู่อ่ะเรียกว่านานทั้งคู่พูดง่ายๆ
B มา นะฮะถ้าใครทายข้อ
ครับผม
A และข้อ B อย่างงี้ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ ก็ให้เป็นคำถามร่วมสนุกนะครับของรางวัลที่เราแจกนะครับ
ครับผม ครับก็แจกเสื้อ
ก็จะมีเสื้อ Limited Edition แบบนี้นะครับแจกให้เช่นเคยสำหรับท่านที่ตอบถูกว่า
ครับผม
บริษัทซับทวีเจเนอริงนะแต่เดิมไม่ได้ชื่อซับทวีนะครับผมบอกก่อนนะครับ
ครับ
เรานับตั้งแต่เดิมชื่อเดิมที่เป็นบริษัทชื่อว่าไทยสมบูรณ์นะครับ
ชื่อเดิม
แต่ว่านำเป็นตัวแทนนำเข้านะครับรถ
ครับ
ตั้งแต่แบรนด์แชมป์เข้ามานะครับความยาวนานของเรานะครับจะการันตีได้
ครับผม ผมก็ไม่รู้นะ พี่เอรู้ไหม
ฮะ
รู้ไหมผมไม่รู้นะเนี่ย
ว่า
ว่าปีอะไรอ่ะ
อ้าวนี่ไง
ไม่แต่จริงๆผมก็ไม่รู้นะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้นะผมก็เพิ่งรู้วันนี้
ผม
นะครับนี่ดูหนังสือจัดตั้งกันเลยนะเนี่ย
เป็นความ <laughs> เป็นความรู้ใหม่
นะ แต่ว่า
นะครับ
เป็นหนึ่งใน ผมให้เลือก1 ใน 2นี่แหละนะเดี๋ยว
เรียกว่าทายตัวเลขกันสนุกสนุกแล้วกันนะครับ
ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดให้ทายพศกันมาเดี๋ยวจะไปนู่นเยอะเยอะยนกันนะครับเอาไม่เป็นไรนะเพราะผมเองก็นะครับนะเพิ่งรู้ว่าปีเกิดของบริษัทนะปีไหนนะครับนะ
ครับ <laughs> นะ ครับผม
โอเคตอนนี้เข้ามาสู่ในส่วนของเนื้อหา
ครับ
นะครับหรือว่าคอนเทนต์ที่เราตั้งไว้วันนี้ก็คือ3หัวข้อหลักที่จะเลือกใช้รถใหม่หรือรถเก่า
ครับผม
นะข้อแรกว่าไงครับพี่นรินทร์
ข้อแรกคือเราต้องตั้งงบประมาณในการจัดซื้อก่อนครับ
นี่เลย
นี่นะฮะ
ไม่มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้
ใช่คือเราต้องมีงบประมาณก่อนว่าเราจะ
<laughs> นะ
ลงทุนกับเครื่องมือชนิดนี้ ประมาณเท่าไหร่
อย่าไปเกินตัว
ใช่ครับ
นะบางคนคิดเกินตัวเหมือนกันนะครับมันก็บวกไปได้ในเขาเรียกว่าผนวกไปด้วย
ใช่นะครับ
ตัวแปรอีกต่างๆอีก 2ข้อที่เราจะบอก
ครับผม
นะครับนะฮะ
ใช่นะครับ
ก็ข้อแรกก็คือการจัดตั้งงบประมาณในการซื้อสินค้า
นี่ ใช่ตัดตั้งงบประมาณก่อนนะครับสมมติท่านตั้งงบไว้ที่ ในการจะซื้อเครื่องจักรรถโฟล์คลิฟต์เนี่ย300,000 บาท
300,000 บาท
พอได้300,000ปุ๊บท่านก็มาตั้งโจทย์ต่อไปว่า 300,000เนี้ยท่านจะซื้อรถมือสอง
ใช่ อ่า
เอาไปดาวน์รถใหม่นะครับหรือจะเอาไปเช่าซื้อรถจากผู้บริการให้เช่า
อ่า อาจจะไปดูในส่วนเขาเรียกว่า
นะครับ
option finance เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมถูกไหมเพราะบางทีเงิน300,000เราบางคนบางท่านคิดแบบนี้ผมจะอธิบายไปในบางท่านเขาคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยเงิน300,000เราซื้อจบเลยไม่ต้องไปเป็นหนี้ไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ย
ใช่ก็ ครับ อ่า ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็คิดถูกแต่วันเดี๋ยวนี้นะครับบางคนบอกเฮ้ยอยากจะเป็นเจ้าของรถใหม่แต่มันก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยได้เหมือนกัน
ครับ ครับ ได้เหมือนกันนี่นะฮะ
นี่ ใช่ไหมนะไม่ต้องเสียดอกเบี้ยได้เหมือนกันนะฮะอย่างของเราเนาะอย่างตอนนี้ถ้าดาวที่
ครับผม
40% ขึ้นไปนะครับนะลูกค้าชำระหมดภายใน1ปีก็
ครับ ฟรีดอกเบี้ยนี่นะฮะอันนี้ก็
ไม่มีดอกเบี้ยนี่ฮะนี่
เป็นเทคนิคที่ท่านจะต้องหา
เทคนิค ใช่ครับ
ในการซื้อรถนะครับ
ใช่ครับ
คือถามหลายๆยี่ห้อ นะครับตัดสินใจหลายๆยี่ห้อแล้วลอง
จ้า
พิจารณาดูว่าไหนเหมาะกับตัวเราที่สุดเนาะ
ดูข้อมูลนะ
ครับผม
ดูข้อมูลดูตัวเลือกดูเม็ดเงินนะครับนะบางทีธุรกิจอาจจะยังดำเนินการไปเพิ่งจะเริ่มต้น
ครับ ครับ
นะครับอาจจะไม่ใช่อยากจะลงทุนเยอะนะก็
ครับก็ยังไม่ต้องใช้เงินก้อนเนาะ
ยังไม่ใช้เงินก้อนในการซื้อสดพูดง่ายอาจจะต้องเป็นในส่วนของเงินดาวไป
ครับ ครับ
นะครับก็ดูในส่วนของ option ของลูกค้าที่ ปล่อยในส่วนของเงินดาวหรือเปล่าเนาะ
ครับ
อย่างบางบริษัทเขาอาจจะขายสดอย่างเดียว
ครับผม
ถูกไหมฮะอย่างบางบริษัทเขา ปล่อยไฟแนนซ์ได้
ครับ
นะหรือว่าบางบริษัทอาจจะให้เช่า
ครับผม
ก็เนี่ยครับอันนี้คือขึ้นอยู่กับเม็ดเงินของท่าน
ก็สามตัวที่เราจะต้องตัดสินใจนะครับแต่ผมแนะนำว่าลูกค้าส่วนใหญ่อะถ้ามีที่ตั้งเป็นของตัวเองเนาะแนะนำให้ซื้อดีกว่า
ครับ ครับ ซื้อดีกว่า
นะครับหรือถ้าเราไปเป็นหน้างานที่ระยะสั้น6เดือน3 เดือนเช่าก็คุ้ม
ถูก ครับ ครับอือฮึ
นะครับเนาะแต่ถ้าเป็น
อือฮึ
SME รายย่อยหรือขนาดกลางนะครับที่มีโกดังมีโรงงานมีหน้าร้านที่
ครับ อ่า ครับ ใช่
ตั้งเป็นของตัวเองเนี่ยยังไงซื้ออันนั้นก็เป็นทรัพย์สินของเรา
ครับ คนดูเยอะคนดูเยอะนะครับวันนี้
นะครับ ครับผม
ครับนะ
ได้ก็ประมาณนี้นะครับก็คือเหมือนประมาณว่า
ครับ
ตัดสินใจให้ดีนะครับก็จะมือสอง
จ้ะ ครับ
ข้อดีข้อเสียอะไรนะครับข้อดีอันดับแรกคือราคาประหยัดแน่นอน
อ่าฮะ ราคาประหยัดแน่นอนนะฮะราคาต้อง soft กว่าเลยแล้วล่ะ
ครับ ครับ ใช่ส่วนข้อเสียก็ต้องมีในเรื่องของค่าบริการอะไรก็จะตามมา
ก็ต้องไปบวกตรงนั้นให้ด้วยในใจนะ
นะครับ ใช่นะครับผม
ซ่อมเองเป็นไหม
อ่า
ซ่อมเองเป็นไหม
มีช่างที่รู้จักหรือเปล่ามีแหล่งซื้ออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
นะครับ มีทางที่รู้จักหรือเปล่า นะครับเป็นรถที่สามารถหาซื้ออะไรได้จริงไหมอะไรเงี้ยครับนะครับหรือ
แต่ถ้า อ่าใช่
คนที่ว่าขายท่านเนี่ยนะเป็นรูปแบบบริษัทหรือ เป็นร้านทั่วไปที่เขามาขายแล้วเขาสามารถยกหนีหายไปได้เลยอันนั้นก็ต้องคำนวณต่อไป
อ่า ใช่นะครับแล้วก็ว่ากันในส่วนของรถใหม่นะครับที่มีไฟแนนซ์นะครับ
นะครับ ก็
อย่างของแชมป์ก็เราก็มีเนาะไม่ต้องเป็นธนาคารเนาะ
มีครับ ใช่แล้ว
เป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นบุคคลทั่วไปนะครับ
ไม่ต้องเป็นนิติบุคคลนะไม่ต้องออกรูปในรูปแบบบริษัทก็ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของราคาสินค้าของเราก็แจ้งแบบ
ครับผม อ่า รวมแวต
เขาเรียกว่าไม่ได้ว่าแยกแวตออกนะ
ครับผม
ครับรวมแวตแล้วราคาก็ยังประหยัดอยู่นะครับนะ
นี่นะฮะ ก็จะมีลึกซึ้งไปอีกเนาะ
ใช่ใช่
ไฟแนนซ์ก็จะมีทั้งไฟแนนซ์ธนาคารเนาะแล้วก็ไฟแนนซ์ท้องถิ่น
ใช่ครับ ใช่แล้ว
นะครับของเราก็จัดอยู่ในไฟแนนซ์ท้องถิ่นนะครับเงื่อนไขผ่านง่ายอนุมัติไว
ครับ ครับผม
เนาะครับผม
โอเค
นี่
อันนี้ก็คือข้อแรก
อ่ะ ข้อแรกครับ
ข้อสองครับผม
ข้อ2นะครับวิเคราะห์การใช้งานจริง
โอ้อันนี้
นี่ วิเคราะห์การใช้งานจริงคืออะไร
ต้องเข้ามาแล้วเข้ามาอยู่ในส่วนของธุรกิจแล้ว
เข้ามาแล้ว ใช่นะครับว่าใช้งานจริงคือเราจะไปยกสินค้าอะไร
อืม
นะครับพื้นที่เป็นแบบไหนเป็นดินเป็นปูน
ครับ อ่าฮะ
โกดัง เป็นพื้นที่ปิดพื้นที่เปิด ก็เรียกได้ว่ามีหลายแบบมากๆ
ความสูง
ความสูงใช่บางที่ข้างในโกดังสูง
ใช่
แต่ประตูทางเข้าเตี้ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มีนะครับมีลูกค้าเคยซื้อไปแล้วนะฮะต้องการยกสูงแต่ลืมไปว่าเข้าประตูไม่ได้ต้องเปลี่ยนประตูใหม่นะฮะ
ใช่ ครับ นี่เนี่ยนะฮะ
นะครับซื้อประตูอีกเท่าไหร่
ครับผม คือตัวอีกครับผม
นะครับ
ก็เลยเราต้องมาวิเคราะห์กันเนาะเราจะวิเคราะห์ตรงนี้ได้ก็คือท่านสอบถามกับทางทีมงานฝ่ายขาย
ครับ ใช่
เนาะ
นะ
ครับผม
ก็มันก็มีให้เลือกอยู่แล้วออปชั่นเพียงแต่เราเข้าต้องวิเคราะห์ให้ดีแค่นั้นเองนะครับมัน
ใช่ เนาะเนี่ ยอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้เสา3 เมตร
ครับ
นี่นะฮะเสา3 เมตร ก็สูงประมาณนี้นะครับ
ใช่
ผมสูง175ก็ประมาณ2 เมตร
ครับ
ความสูงของตัวรถนะครับอันนี้คือยังไม่ได้ยกของ
ฮะ ยังไม่ใช่เจ้าของแต่ถ้า
ถ้ายกมันก็จะมีเคลื่อนมีสูงกว่านี้อีกนะครับ
ครับ มันก็จะมีให้เลือกแบบเป็นเสาประเภทเขาเรียกเสาฟูฟรี
เสาฟูฟรี
นะ ฟูฟรีคือเสาแบบ3ท่อนนะครับซึ่งกระบอกนะมันสามารถหดได้2ท่อน
ใช่ครับ ใช่ตัวนั้น
นะครับ
จะคล่องตัวนะครับ
มันก็คือจะคล่องตัวในการทำงานสำหรับพื้นที่การเข้าถึงที่มันแคบ
นี่
นะครับแต่มันก็สามารถยกได้สูงนะครับ
ใช่ เข้าคอนเทนเนอร์ก็ได้ถ้าเป็น
เอาพอ
full free
คอนเทนเนอร์ใช่
ใช่ยกของออกจากตู้คอนเทนเนอร์ได้เลยเนี่ยก็ถึงบอกว่ามันจะต้องจำกัดการทำงานเนาะว่าท่านต้องการใช้งานประเภทไหน
ครับ บุ้งกี
ต้องมี side shift ไหม มี
มีไหม บุงกีอะไรเงี้ยต้องใช้ไหม
มีบุ้งกี นะครับเนี่ย
หรือว่าใช้เฉพาะงา
แล้วของเราก็มี
โอ้แล้วสมัยนี้
ครบเลยเนาะ
มีครบครับมีครบแล้วสมัยนี้มีโอ้โหแปลกไปเยอะนะพี่นรินทร์ตอนนี้มีตัวหนีบอีกนะ
ครับ ใช่ ตัวหนีบกระดาษ
ตัวหนีบตัวคีบ
ครับผม แล้วบุ้งกี่อ่ะมีแบบเทแบบนี้เลยนะ
โอ้ ฮะ
ลูกค้าถามมาแบบว่าพลิกแบบเนี้ย
พลิกเลยใช่ใช่ใช่
แบบหมุน360องศา
ครับ
เรียกว่าหลากหลายมากแต่ว่าของแชมป์ของเราตัวนี้จะเป็นบุ้งกี่แบบเทธรรมดาอยู่นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าครอบคลุมด้วยไฮดรอลิกนะครับนี่ถ้าสนใจก็
เอ๊ะแบบนั้นเขาไปตักอะไรพี่นรินทร์พอจะรู้ไหม
ถ้าเป็นบุ้งกี่ลูกค้าที่เราขายไปก็มียางก้อนนะครับมี
อืม
เขาเรียกอะไรไม้ชิปเหรอไอตัวไม้ที่เขาย่อยออกมา
ว่าไม้ชิปไม้ชิป
ใช่เป็นไม้ชิปนะครับนี่แล้วก็
นะฮะ
ปีปาล์มก็มีครับผมนะครับบางที่ลานปาล์มทางภาคใต้ส่วนใหญ่พื้นที่จะไม่กว้าง
อ่าครับ ครับ
จะแคบนะครับไม่เหมาะ
ไปบอกกับรถตัก
กับการใช้รถตักใหญ่ๆนะครับก็ใช้
นะบางทีรถ
forklift ที่มีความคล่องตัว
บางคนบอกเฮ้ยทำไม เราไม่ใช้รถตักเลยนะแต่นี้ก็บอก เฮ้ยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพื้นที่มันแคบ
ครับผมก็เลยต้องใช้เป็นแบบนี้นะครับ
นะพื้นที่มันแคบราคาก็ซอฟต์ลงมานะครับ
แล้วก็ลูกค้าร้านวัสดุก่อสร้างก็มีแบบที่ใช้แบบ
ก็
2 in 1 นะครับ
ครับ
ใช้ทั้งบุ้งกีตักหินตักทรายแล้วก็ถอดออกมาเป็นงาไว้ตักพาเลทของอีกนะครับผมก็เรียกว่า2ใน1เลยนะฮะนี่
ครับ ครับ โอเค
ของแชมป์เองนะครับมีตั้งแต่ 2.5 ตันนะครับเสา
จ้า
3 เมตร เสา 4 เมตร
จ้า จ้า
นะครับแล้วก็มีขนาด 3 ตัน
ครับ
เสาสูง 2.4 3 เมตร 4 เมตรนะครับแล้วก็ติดบุ้งกี
นะฮะ
ติดบุ้งกีจะเป็นเสา 5 เมตรนะครับแล้วก็จะมีเสาสูงถึง
ใช่ครับ
7 เมตร
อ๋อ
ที่สำหรับโรงสีที่ต้องการหิ้วถุงบิ๊กแบ็ค
ล้อคู่ล้อคู่
ล้อคู่
นะ
หรือเป็นโรงงานที่ต้องการหิ้วถุงบิ๊กแบ็ค
ครับ
นะครับของเราก็มีเรียกได้ว่ามีครบเลย นะครับที่นิยมกัน
บรรยากาศเริ่ม มันเริ่มคือ ฮะเป็นไงแสงเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมดูในไลฟ์นะฮะ
นะฮะ แสงก็ได้อยู่นะ
แสงได้อยู่นะ
ได้อยู่
นะครับ
นะฮะก็เห็นเราแบบว่าลางๆสางหุ่นกันหน่อย
<laughs> กลางใช่เฮ้ยใกล้ๆกันเหมือนกันนะเราเนี่ยนี่
นะครับ เสื้อมันตัวใหญ่
เสื้อตัวใหญ่อ๋อ
ตัวจริงตัวนิดเดียวเนี่ยตัวแค่นี้เองนะ
โอเคโอเคนะไม่ยอมกันวะ นะวันนี้
นะฮะ
นะฮะ
ก็คือข้อ2ก็จะประมาณนี้นะครับ3ข้อ 2ก็จะประมาณนี้
ครับ ก็ ใช่ทางที่ อย่างนี้ผมมีคำถามนิดนึงว่าถ้าเป็นท่านเองเนี่ยนะครับในการตัดสินใจเนี่ยถ้าท่านมีเงินอยู่
เท่าไหร่ดี
เอาเท่าไหร่ดี
ถ้าถูกรางวัลที่1เท่าไหร่เอางี้ดีกว่า
6 ล้านบาท
6 ล้านเอา6 ล้าน
ท่านจะตัดสินใจยังไง
ถ้าท่านถูกมีเงินลงทุน6 ล้านพูดง่ายๆเนาะ ท่านจะซื้อ forklift เงินสดหรือเงินผ่อน
เออน่าคิดนะ ผ่อนก็ได้ตั้งฟรีตั้งปีหนึ่งเพราะแต่เรามีเงินตั้ง6 ล้านอ่ะ ผมจะเป็นหนี้ทำไมอ่ะนะผมขี้เกียจไปส่งเอกสาร
ก็ได้อีกเนาะ
<laughs> นะลองทายกันว่าเล่นๆแล้วกันพี่
ครับทายมาเล่นๆเนาะเป็น
ถ้าพี่มีเงิน ลงทุนนะ พี่มีเงินตั้ง6 ล้านนะพี่จะซื้อเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนนะครับก็ทายเข้ามาได้ร่วมสนุกเข้ามาได้นะครับ
ครับ นี่ ครับร่วมสนุกกันชิวๆนะฮะเหมือนเป็นการแสดงความคิดเห็นกัน
ใช่นะ ถูกต้องนะครับ
นะครับ
ข้อต่อมา
อ่ะ
นะในส่วนของข้อ2ก็บอกไปแล้วนะครับยังไม่จบนะ
ข้อสองก็ยังไม่จบยังไม่จบมีอีกนิดนึง
อีกนิดนึงอ่ะ
สมมติเราดูสัดส่วนของรถเนี่ยเหมาะกับการใช้งานแล้ว
ครับ
เราก็ต้องมาดูในเรื่องของพื้นที่
อ่าฮะ
ว่าสมมติเราเป็นโกดังเป็นห้องเย็น
เป็นโกดังเป็นห้องเย็น
ถ้าห้องเย็นเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่ไม่มีมลพิษแล้ว
ถูกต้อง
เราก็ต้องดูในเรื่องของไฟฟ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ ครับ
ซึ่งรถ forklift เนี่ยจะจำแนก พลังงานเป็น3หัวข้อใหญ่แล้วกันที่ผมพอจะนึกออกนะครับ
นี่ครับนี่ฮะอันนี้ความรู้ส่วนหนึ่งเลยนะครับก็คือว่าจริงๆพลังงานที่ใช้กับรถ
ครับ
forklift เนี่ยเขามีให้เลือกด้วยเนาะแล้วมีมาตรฐานโรงงานที่มันต้องมีวัดค่าของควันของอะไร
ใช่ ใช่ มีไอเสียมีอะไรต่อมีอะไรนะครับ
แต่ว่าเอาว่าพลังงาน3ตัวที่เอามาใช้คืออะไรบ้างครับพี่
ก็ข้อแรกดีเซล
ดีเซลคือน้ำมันทั่วไป
อันนี้คือนิยมที่สุด
ที่นิยมที่สุดหาง่าย
ครับนิยมที่สุดครับเป็น
ราคาประหยัดอยู่
ใช่นะครับ
นะแต่ก็ไม่ประหยัดเท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ
นะฮะจะปาไป 35แล้วนะครับ
ครับ ใช่อันดับแรกก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับอันดับที่สองคือจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบติดแก๊ส
ครับ
LPG หรือ NGV
เป็นเบนซินแบบติดแก๊สด้วย
นะครับ ใช่ถ้าเบนซินธรรมดาเนี่ยผมมองว่าไม่คุ้มแน่นอน
ไม่คุ้มแน่นอน
ครับก็
สลับแก๊สได้
ใช่ก็เลยที่เห็นนะส่วนใหญ่ก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมเช่นแก๊ส LPG หรือแก๊สต้องเป็น LPG แหละเพราะว่า มันจะเติมง่ายกว่า NGV มันจะเติมยาก
LPG NGV มันไม่ได้ครับมันจะคนละอย่างใช่ ใช่ครับ
นะครับถ้าเป็น LPG นะครับแต่หลังๆไม่ค่อยนิยมแล้ว
ครับ
นะครับจะเป็นดีเซลก็ส่วนใหญ่
อ่าฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือพลังงานไฟฟ้า
อ๋อ ไฟฟ้า
นี่แต่พลังงานไฟฟ้าท่านต้องคำนวณดีๆว่า ค่าแบตเตอรี่อะไรเงี้ยแล้วชั่วโมงการทำงานครอบคลุมกับตัวรถไหม
งาน ทุกชั่วโมงการทำงานหนู ใช่ครับ
อะไรเงี้ยถ้าไม่ครอบคลุมท่านอาจจะต้องใช้2คันอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะสลับกันนะครับ
ถูกต้อง
แต่พอเป็นดีเซลปุ๊บเนี่ยมันสามารถเติมน้ำมันและใช้งานได้ทันทีเนาะ
ถูกต้องถูกต้องครับแต่ข้อเสียของดีเซลมันก็คือถ้าในที่ปิดนะมันก็จะเกิดมลพิษอย่างที่ผมบอกมาคือเปิดควันมานะถ้าเป็นห้องแบบปิดเลยนะมันก็เกิด
ครับผมก็จะมีข้อดีแตกต่างกัน
เขาเรียกอันตรายต่อ สุขภาพนะครับของเราก็อันตรายได้นะระยะการใช้งานนานๆเขาก็จะมีมก.เขาต้องดูแลตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะมาตรฐานโรงงานที่ใช้งานนะครับ
ของผู้ใช้งานเนาะ ครับผม ครับ นี่
โอเค
ก็ต้องเลือกอีกแล้วเนี่ยข้อสองละ
ต้องเลือกแยะ ต้องข้อ2 แล้วนะ
หนักๆทั้งนั้นเลยนะที่เราต้องเลือกเนี่ยนะครับผม
อันนี้ก็คือคำนึงต้องคำนึงต้องสามเรียกว่าคำนึงนะฮะว่า
ครับผม ฮะ
1ละนะครับเงินลงทุน2นะครับประเภทของงานที่เราใช้งาน นี่คือ2ข้อใหญ่ๆไปแล้วนะมีใครทักทายกันบ้างไหมครับตอนนี้
ครับผม มีไหมมีไหม
นะ
วันนี้เราแจกเสื้อนะครับ
ครับแจกเสื้ออยู่นะ
แค่ร่วมสนุกทายกับเราว่า รถแชมป์เนี่ยเริ่มทำธุรกิจ
ครับ
เครื่องจักรกลเกษตรนะแต่วันนี้เรามาไลฟ์เครื่องจักรกลอุตสาหกรรมแต่เราถามเกี่ยวกับเกษตร
ค่ะ ครับ
<laughs> ว่าปีพศอะไร ลึกในลึกไปอีกทีหนึ่ง
ฮะอยากให้รู้ไงว่าบริษัทเรามันไม่ได้ว่าหนีหายไปไหนได้นะมาตั้งแล้วมันไม่ได้
นะครับ นะครับเปิดมาอย่างยาวนานนะครับผม
มันไม่ได้ตั้งแค่วันสองวันนะตั้งกันเป็นแบบโอ้50-60
ครับผม
ปีกัน
นี่นะครับ
นะครับนะโอเคต่อไป
ครับผม
ข้อที่3นะครับที่เรารวบรวมมาได้เป็นเขาเรียกว่าข้อใหญ่ๆนะฮะที่ใช้นะครับก็คือ
ข้อที่ 3 นะครับ ครับผม ฟังก์ชันของตัวรถครับ
โอ้ทีนี้แหละ
นี่ เป็นตัวสำคัญเลยนะครับเพราะว่า
ทีนี้อยู่ที่แล้วอยู่ที่โฟล์คลิฟท์ที่ในท้องตลาดทั่วไปแล้วที่ท่านมอง
ครับ
อันนี้2ปัจจัยแรกคือส่วนตัวเราละ
ใช่
นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนไม่ว่าจะเป็นประเภทงานของเราอันนี้ส่วนตัวของเราแล้ว
ว่า ครับ ครับผม
ทีนี้ส่วนที่เราจะมองต่อไปก็คือ option
ครับ
เสริมสำหรับรถนะครับเพราะรถสมัยนี้มันเข้ามาในประเทศไทยเยอะมาก
เยอะมากครับผม
นะมันเยอะมากจริงๆนะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถจีนรถญี่ปุ่นมันเข้ามานะครับให้ท่านเลือกเยอะแยะเลยนะเพียงแต่ว่ามันคุ้มค่าการลงทุนท่านไหมมันอยู่ที่ option ของรถคันนั้นแหละนะครับนะ
ครับผม ใช่ ใช่แล้วคือแต่ละแบรนด์ก็พยายามจะงัดทีเด็ดงัดกลเม็ดออกมาให้เหนือกว่าคู่แข่งนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดในเรื่องของเราก่อนว่าเรามี
ใช่ครับครับ
option เสริมอะไรบ้างนะครับมีเขี้ยวเล็บอะไรบ้างที่แฝงอยู่
ใช่ครับ
นะครับบางที
แล้วมัน option อะไรที่มันเหมาะสมมั่งนะ
ใช่บางทีเราส่งรูปให้ลูกค้าดูลูกค้าไม่รู้เนาะว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรนะเดี๋ยววันนี้จะให้พี่เอ
ครับ โอ้บางยี่ห้อมันยิบย่อยมากเลยนะเดี๋ยวผมบอกผมเอาย่อยมันยิบย่อยมากว่าเฮ้ยมันมีระดับว่า1
ชี้จุด
1.5 1.6 1.7อะไรเงี้ยมันยิบย่อยเกินไปนะครับแต่ว่าอันนี้มัน
นะครับ ใช่แต่ของเราก็จะเป็นมาตรฐานเนาะ
มาตรฐานนะฮะใจความหลักๆครับ
ครับ 2.5 ตัน กับ 3 ตันที่มีให้เลือกนะครับ
ครับ ใช่ตัวนี้ตอนที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นขนาด3ตันทั้งหมด
3 ตันเนาะใช่
ให้ดูรูปโฉมใช่ไหมพี่นรินทร์จะให้รีวิวใช่ไหม
เดี๋ยวดูหน่อย ครับนี่ นี่นะฮะ
นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์นะครับแบบ CX นะครับ3030ก็คือขนาด3ตันนะฮะดูได้จากตรงนี้นะครับ
ถ้าเป็นเลข3ก็คือ 3 ตัน
3030 ก็คือ 3ตันเสาสูง3เมตรนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นรถ
ครับผม
โฟล์คลิฟต์นะครับขนาด3ตันนะครับยกสูง3เมตร
เหมาะ
นะใช้เครื่องยนต์นะครับที่54แรงม้านะครับนะตัวนี้54แรงม้า
ครับ อันนี้จะนิยมในร้านวัสดุก่อสร้างเนาะ
ใช่ครับแล้วของเราจะเป็นระบบเกียร์
นะครับ
automatic หมดนะครับนะครับเป็นเกียร์
ครับ
automatic นะครับนะฮะ มี option นะ option ที่สำคัญเลยสำหรับในส่วนของรถแชมป์นะครับตอนนี้ก็คือมี option ที่เป็น slide shift ให้เรียบร้อยเลยนะ
นี่นะฮะ
ปกติแล้วถ้าโฟล์คลิฟท์ทั่วไปนะครับก็คือจะมีในส่วนของยกขึ้นลง
ครับผม
ฟั่มหมายเฮ้ยอะไรคว่ำหงาย
ใช่
คนประเทศไหนฟั่ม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 
ความหงายถูกแล้วปรับองศาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ฟั่มฟั่มไง
ฟั่มอ๋อ
ฟั่ม ฟั่มหงาย
ฟั่มเฉาฟั่มฟั่ม
ฟั่มเขียวฟั่มฟั่มมานะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือเป็นตัว slide shift ไปพร้อมเลยนะครับคือ
ครับ ครับผม
สไลด์ซ้ายขวานะไม่ต้องโยกรถกันอีกทีนึงนะครับก็สามารถที่จะเสียบยกเข้าไปใน ในจุดที่เราต้องการได้นะครับนี่อันนี้เป็น
ครับผม
option พิเศษของเราราคานะครับราคาณตอนนี้ก็คือตัวนี้จะอยู่ที่ 548,000 บาทรวม VAT แล้วนะครับ
นี่นะฮะรวมแมทแล้วนะครับ
นะไม่ได้แยกนะครับ นี่คือ option ที่ท่านเลือก
ครับผม
นอกเหนือจากรถที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับของผมก็ยังมีในส่วนของรถแบบบุ้งกี รถแบบบุ้งกีนะครับเป็นงาเทพร้อมเลยนะครับด้านหน้าเป็นเสาคู่มีสไลด์ฟูฟรีมีนะครับ
ครับ
ล้อคู่มีนะครับเสาสูงสูงสุดตอนนี้มี7
ครับผม
เมตรมี
ครับผม
นะครับก็บอกกันมาได้ในส่วน option ที่ท่านต้องการนะครับทั้งหมดนี้สามารถ
ครับ
ผ่อนผ่านไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับผม
เรียกได้ว่าของเราเองเนี่ยก็มีเลือกรุ่นให้เลือกแทบจะครอบคลุม
ใช่ ใช่แล้วนะครับ
นะครับ ของธุรกิจที่ใช้กันในประเทศไทยทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผม
ใช่แล้วนะครับ
นี่นะฮะอย่างเราก็ต้องเลือกนะครับอย่างฟังก์ชันที่ผมบอกเนาะ
ก็ ฟังก์ชันที่จะเลือกนะครับที่จะใช้จริงๆนะ
ครับผม
อย่างเมื่อกี้นะฮะผมก็บอกแล้วอุปกรณ์เสริมมันมีอะไรบ้างมีทั้งตัวหนีบ ตัวยก
ครับผม
ตัวตักนะเป็นปากแบบบุ้งกีนะครับปากตักตัวคีบก็มีนะตัวคีบก็มีนะครับสมัยนี้นะครับ
ใช่ ครับผมตัวคีบใช่ มัน แล้วแต่เนาะมันก็จะเป็นเฉพาะด้านไปนะครับ
คีบ ครับ
แต่อะไรที่เราไม่มีสต็อกนะครับลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะครับโดยการ
ครับ
รอนะครับสินค้าจากโรงงานผู้ผลิตเนี่ยประมาณ60วัน
ครับ ต่อมาก็คือจะมีในส่วนของ
ครับ
น้ำหนักของท่านที่จะยกสินค้านะตอนนี้เรามีให้เลือกทั้งขนาด ยก
2.5
2.5 ตันนะครับ3 ตัน
ครับผม
แต่ว่าท่านอยากได้4 ตัน 5 ตันว่ามานะเดี๋ยวจะเอามาให้
สั่งมาได้หมดนะครับ ครับ
นะครับไม่ต้องกลัวเลยนะฮะ
ได้โดยส่วนใหญ่ถ้า 2.5 ตันนะครับก็จะเป็นลักษณะของ โกดังสต็อกสินค้าอุปโภคบริโภคเนาะยกน้ำดื่มยกลังเหล้าลังเบียร์อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนของใช่ในส่วนของ3ตันก็จะเป็นร้านวัสดุก่อสร้างจะเป็นส่วนใหญ่
คล่องตัวหน่อยซิกแซก วัสดุก่อสร้าง
ใช่โรงงาน
ต้องต่ำๆต้อง3 ตันแหละวัสดุนะ
ใช่เพราะว่า
ยกพาเลททีก็
ปูนพาเลทหนึ่งก็2ตันครึ่ง
2,500โล 2 ตันครึ่งแล้วนะครับ
ครับก็เผื่อไว้นิดนึงเป็น 3ตันนะครับนี่
ครับ นะครับหรือว่าท่านที่ใช้ในอุตสาหกรรมหนักก็จะมีนะฮะขนาด4
ครับ
ตัน 5 ตันว่ากันไปนะส่วนลงสีก็แน่นอนนะครับระยะประมาณ4 ตันไอ้โทษที 4 เมตร
ครับ ครับ
5 เมตรนะครับหรือความสูงที่6 เมตรก็มีนะครับ
นี่ฮะ หัวขาด
ครับ
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
กล้องหลบเราใช่ไหม
ใช่กล้องหลบเรา
ทนความใหญ่ของเราไม่ไหว
<laughs> นะฮะและท่านใดที่สนใจนะครับผมวันนี้ช่องทางการติดต่อของเรานะครับเรียกได้ว่าออนไลน์
นะครับ ครับ
แบบ
เต็มรูปแบบ
100% ติดต่อได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่องทางเพจนะครับ
ครับ
Facebook ที่เราไลฟ์กันอยู่นี้นะครับ
อือฮึ
ชื่อเพจว่ารถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับ
อ่า
inbox เข้ามาสอบถามได้ตลอดเลยนะครับมีทีมแอดมินคอยตอบตลอดนะครับ
ก็ อืม
หรือท่านใดสะดวกที่จะ add ไลน์นะครับ @champ-f นะครับผม
ขีด F ด้วยนะ
ใช่ขีดแล้วก็ F
ถ้าเป็นตัวสินค้าตัวอื่น ถ้าเป็น
ก็อย่างเป็นรถตักก็
รถตัก
@champ-W
W โอเค
นะครับถ้าเป็นตัว3ล้อก็
แอดแชมป์ ขีดสามล้อ
@champ-3W
อ๋อ
ครับผม
ขีดอะไรนะ
3W
3 W
ใช่
ไม่สามล้อก็ไม่ได้
3ล้อ3 3 3 U
สามวิว โอเคนะ
นะฮะก็ประมาณนี้นะครับหรือท่านใดอยากจะเข้าไปดู
ครับ
rerun ไลฟ์สดของเรานะครับ
rerun ก็ YouTube
YouTube นะครับชื่อว่ารถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับผม
พิมพ์เลยนะ เข้าไปเลยพิมพ์เลยว่ารถโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับก็จะได้เจอนะครับ
พิมพ์เลย ครับผม
ไลฟ์สดนะฮะงานตัว preview ของพวกเรานะครับอย่างนี้นะครับ
ใช่แล้วก็จะมีการรีวิวสินค้าฉบับที่พูดจารู้เรื่อง
ใช่ ใช่แล้ว
นะแล้วก็จะเป็นเทคนิคการใช้งานรถนะครับก็จะอยู่ในนั้นเลย
อ่าฮะ นี่ผมตื่นเต้นนะฮะ
นี่
เพราะว่าฟ้าครึมๆนะพอบอกพูดถึง รีวิวรถเราปุ๊บขึ้นแบบแสงแบบออร่ามาฟ้าเปิดเลยนะเนี่ย
ฟ้าเปิดเลย นะฮะ
ของจริงของจริง
ครับผม
นะครับโอเคนะ
ให้พี่เอฝากโปรโมชั่นลูกค้าสักนิดนึง
โปรโมชั่นสำหรับรถโฟล์คลิฟท์ใช่ไหม
ครับ
ถ้าตอนนี้นะครับสำหรับโฟล์คลิฟท์แชมป์นะครับก็แน่นอนนะครับยังคงราคาพิเศษไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ
ออปชั่นเสริมนะครับก็สำหรับท่านที่ ในส่วนของไฟแนนซ์นะก็จะมีซับดอกเบี้ยให้กับลูกค้านะ2
ครับ
ปีนะดอกเบี้ยเท่านี้3 ปีดอกเบี้ยเท่านี้4 ปีดอกเบี้ยเท่านี้มาคุยกันนะครับมาคุยกันนะ
ครับเรียกได้ว่าเป็นดอกเบี้ยที่ไม่แพงเลย
คุ้มคุ้มพูดได้
คุ้มเลยครับผม
นะครับ คุ้มคุ้มเลยนะแล้วก็ ในส่วนอีกข้อหนึ่งก็ยังมีเงื่อนไขฟรีดอกเบี้ยให้ด้วยสำหรับท่านที่ดาวน์นะครับเต็มพิเศษไม่อยากเสียดอกเบี้ย
ครับผม ครับผม
นะอยากให้โทรเข้ามาคุยกันนะครับอยากให้โทรเข้ามาคุยกันนะฮะนะครับ
ฮะ ครับอย่างน้อยท่านได้ข้อมูลหลายๆยี่ห้อมาถ้าเห็นเราโฆษณาขึ้นไป
ครับ ใช่ ครับ
ก็ทักถามเราก่อน
ทักได้ฮะ
เนาะทักถามเราก่อนนะครับเรายินดีให้รายละเอียด
วันนั้นเข้าไปตลาดแม่ค้าทักกันทั้งตลาดอ่ะ
อ๋อเป็นไงฮะ
ปลาไหมจ๊ะอ๋อบอกเรื่องทักว่าพี่หล่อเหรออะไรเงี้ยอ๋อบอกปลาไหมจ๊ะเนี่ยนะครับก็นะฮะเจอกันได้นะฮะทักกันได้เข้าไปใน
อ๋อ เอา จ้าจ้า
YouTube ก็ไปคอมเมนต์ฝากถามกันได้นะครับนะโอเค
ครับผม ครับ
โอเคนั่นคือสรุป
ก็วันนี้เกมของเรา
ครับ
เริ่มทำธุรกิจในปี
อ๋ออันนี้เฉลยนะเฉลยนะ
เฉลยเลยครับผม
เมื่อกี้ก็สรุปไปแล้วนะครับในส่วนของ3หัวข้อหลักที่เรา
ครับ
เอามามัดรวมกันนะเป็น3 หัวข้อใหญ่ๆนะครับตอนนี้ก็
นะฮะ ครับ
ในส่วนของธุรกิจของเรานะครับที่นะดำเนินการมาตรงนี้นะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าในแบรนด์ที่ชื่อว่าแชมป์
ครับผม ฮะ
นะครับเริ่มต้นธุรกิจนะครับจากชื่อ บริษัท
ไทยสมบูรณ์
โทษทีครับร้านไทยสมบูรณ์นะครับนะเรานับจากตรงนี้นะครับนะเป็นจุดเริ่มต้นของเราเลยนะอันนี้ปีเกิดก็คือนะครับปีเกิดก่อน
ครับผม ครับ
นะระหว่างข้อ A ข้อ B ข้อ A คือ 2498 ข้อ
2498ครับ
B คือ 2499นะเฉลยก็คือข้อ
2499ครับผม
A นะครับนี่นะฮะ 67 ปีนะ
ครับผมครับ ผมชอบชื่อมากเลยนะไทยสมบูรณ์มันมีความหมายเนาะ
ว่า
ครับเพราะว่าตอนนั้นคือขายอุปกรณ์การเกษตรนะฮะโอ้
คนสมัยก่อนนะ ใช่ครับแต่เป็นคนจีนนะมาตั้งนะฮะแต่ว่าไทยสมบูรณ์ไม่ใช่
ครับ ชอบมากชอบมาก
คนไทยนะครับนะเป็นธุรกิจของคนไทยนี่เองไม่หายไปไหนแน่นอนตั้งมาได้ถึง67
ครับผม
ปีนะครับไม่หนีหายท่านไปไหนแน่นอนนะครับ
ครับ อย่างเราสองคนก็เป็นอะไรเซลล์สมบูรณ์
เซลล์สมบูรณ์
<laughs> เซลล์สมบูรณ์ นะฮะครับผมก็3หัวข้อวันนี้นะครับข้อแรกตั้งงบประมาณในการจัดซื้อนะครับข้อ2วิเคราะห์การใช้งานจริงนะครับผมแล้วก็ข้อ3เลือกฟังก์ชันของตัวรถให้เหมาะกับการใช้งานนี่นะฮะ
นะฮะ ครับ ครับ ถูกต้องนะครับนี่ก็คือ เนื้อหางวดอาจจะเอาเข้าไปพอมาเปิดดูเราทีแรกจะซื้อนี่มาซื้อแชมป์ดีกว่า
ครับ นะฮะ
นะครับเพราะว่าตอบโจทย์ได้
ปรึกษาได้ ครับผม
นะราคาจริงนะครับไม่ได้เมคนะครับนะครับตอบโจทย์ได้โอเค
ครับผม ครับ ได้
พี่นรินทร์มีอะไรฝากถึงลงท้ายไหม
ก็ฝากช่องทางการติดต่ออีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงถ้าเข้ามาดูไลฟ์เราแล้วเจอเราก็กดติดตามกันไว้นะครับเพราะเราจะมีโปรโมชั่นมีอะไรส่งไปให้ท่านดูตลอด
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรีวิวการใช้งานจริงจากลูกค้านะครับ
ครับ
สอนวิธีการดูแลรักษารถนะครับผมไม่จำเป็นว่าจะต้องไปดูแลแชมป์อย่างเดียว
อือฮึ ครับ
มันสามารถ adapt กับ สินค้ายี่ห้ออื่นได้นะครับผมหรือจะเป็น
อือฮึ โอเค
ในส่วนของ เขาเรียกอะไรอะสเปคโปรโมชั่นต่างๆที่เราจะคอยอัปเดตกันในสื่อนะครับกดติดตามเราไว้นะครับผม
ครับ อืม โอเค โอเคครับก็
จะมีอะไรกันให้ดูกันเรื่อยๆเนาะ
ครับอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราเตรียมเนื้อหามาให้นะครับไม่มากก็น้อยก็หวังจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ครับ ครับ เรียกได้ว่ามาพูดคุยกันแล้วกันนะครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ผมสองคนก็ต้องขออำลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ฮะ สวัสดีครัับ
บ
เอ๊ะมันหล่นเรื่อยเลย
มือไม้อ่อนเหลือเกิน
<laughs> เออ
ที่ไหนอะ
เสร็จสิ้น